สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนี่กับพ่อกันอีกแล้วนะครับ สายถอกนะครับน่าเป็กแล้วเป็กแล้วทั้งหมด นี่ นี่บ่ได้มาไทยอัดเฟียนนะครับ มื้อนี้จะพามาเบิ่งนะครับ วิธีปลูกมันเทศนะครับ ที่ถูกต้องนะครับ ตอนนี้อันนี้ เขาปลูกเขาปลูกแบบ ว่าง่ายๆนะครับถ้าแม่นว่าอยากให้ได้หัวใหญ่ต้องปลูกแบบ มันยกร่องนะครับ อันนี้ก็ยกร่องเตี้ยไปโพดนะครับ มันเทศนะครับอันนี้โอกินาวะนะครับ ถ้า ถ้าปลูกแบบนี้นะครับเสียบแบบนี้นะครับ มันจะได้หัวที่หน่อยมากนะครับ บ่เกินสี่ถึงห้าหัวนะครับแต่ถ้าแม่นปลูกแบบนอนนะครับ นี่แบบนอนนะครับแค่มือลูบนะครับ จะได้ผลผลิตที่หลายนะครับ จะได้หัวมันที่เยอะมาก แปดถึงเก้าหัวนะครับ ความแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งทั้งพุ่นนะครับ ทั้งพุ่นก็เป็นดงมันคือกัน อันนี้ อีก ยี่สิบมื้อนะครับสามารถตัดยอดขายได้นะครับ ในราคายอดละบาทนะครับ หรืออยากเก็บเมล็ดพันธุ์ขายก็ได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับทางพุ่น นี่นะครับเป็น ท่อนพันธุ์นะครับ ของมันม่วงโอกินาวะนะครับ มันม่วงนะครับ หรือว่ามัน มันเทมันเทศนะครับทั่วไปนะครับจะขุดนะครับ ในระยะเวลานะครับสามเดือน ใช้เวลาสามเดือนในการปลูกและการขุดนะครับ ไม่เกินเก้าสิบวันนะครับในการขุดเพราะว่า มันหวานนะครับเดี๋ยวแมงนะครับจะลงไปกินหัวมันนะครับ นี่ นี่ครับ อันนี้มันสมนะครับมันแครอทนะครับ ห้อยหนูมาแทะกินนะครับ ปลูกแบบนี้นะครับเป็นการปลูกที่ถูกวิธีมากนะครับ แต่แบบนี้นะครับผิดนะครับ ที่ผมเคยปลูกมานะครับ แบบนี้จะได้ผลผลิตดีกว่านะครับ หรือแต่คนมักครับอยากปลูกจังไดก็ปลูกรถมันเจ้าครับบ่แม่นมันข่อย นะครับ นี่เห็นใบสางล้างนะครับบ่แม่น ผักบุ้งนะครับมันเทศนะครับ วิธีการปลูกที่ดี ที่ถูกต้องนะครับ คือ นี่ เด็ดยอดนะครับเด็ดยอด เด็ดยอดนะครับ ประมาณนี้ นะครับ เด็ดแล้วก็ไปเสียบเลย มันก็จะงอกนะครับ หรือว่าเอาไว้ในถุงนะครับให้มันออกหากนะครับมันก็ เป็นหัวนะมันก็สีออกหากขาวๆนะครับนั่นแหละครับ สามารถนำไปปลูกได้เลยวิธีการปลูกนะครับก็ปลูกรูปๆลงดินนะครับ ปลูก บ่ต้องการเสียบตรงนะครับ แค่ ลูบๆนะครับ ผิวเผิน นะครับ นี่ มันเขาเจ้าบ่อยากเด็ดนะครับ วิธีการปลูกนะครับ นี่ โอเค กดลงไปครับ เหมือนกับดำหน้าครับ นิ้วโป้งกดลงไปนะครับ แล้วก็ ลูบลูบแค่นี้ครับ จะได้มันที่หัวใหญ่มาก และเยอะมากนะครับ สำหรับมันของผมนะครับ ผมจะขุดใน ระยะเวลา เจ็ดสิบ ถึง โอ้เจ็ดสิบห้านะครับ ถึงแปดสิบห้าวันนะครับ อ่าถ้าแม่นว่ามันหวานแห้งนะครับ มันจะเป็น ด้วงนะครับด้วงมันจะลงนะครับ มันจะกินแล้วมันขิวนะครับ มันบ่เป็นตา กินนะครับ มันเทศไรหนึ่งนะครับก็อยู่ที่ประมาณ ห้าโอ้สามถึงห้าตันนะครับ ก็อยู่ที่ โลละ สามนะครับ ถึงเจ็ดบาทนะครับ แต่ก่อนนะครับ ผมปลูกนะครับ ส่งกัมพูชานะครับ มันละสิบถึงสิบห้าตันนะครับ สำหรับมันเทศนะครับ แล้วก็ คนกัมพูชาก็มาส่งขายให้กับคนไทยนะครับ ก็ เป็นอันดีนะครับ เพราะว่าคนไทยไม่กินของบ้านตัวเองนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ